ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารไทยกัมพูชาค่ะ โดยคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ IOT จาก แปด ประเทศกลุ่มอาเซียนนะคะ ลงพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตรวจสอบผลกระทบจากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลอย่างชัดเจน ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียณกรุงเทพมหานคร หัวหน้าคณะ คณะผู้แทนทหารจาก แปด ประเทศอาเซียน ได้แก่บรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม พลโทอนุภาพ สิริมณฑล รองเสนาธิการทหารบก พลตรีกันบุญชัย รองเจ้ากรมข่าวทหาร และคณะผู้แทนจากกองทัพไทยลงพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรัก เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดสุรินทร์ เพื่อตรวจสอบผลกระทบจากการโจมตีด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลอย่างชัดเจน เนื่องจากการโจมตีพลเรือนและสถานพยาบาล ซึ่งมีจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกถึง สาม จุด ได้แก่อาคารภูมิพัฒน์ แฟลตที่พักของแพทย์พยาบาล และบริเวณลานหญ้าหน้าอาคารภายในโรงพยาบาล โดยนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มอบหมายให้นายประภาสศรีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายความมั่นคงให้การต้อนรับ จากนั้นค่ะเดินทางไปยังช่องจุ๊บตะโมก ตรวจสอบเหตุการณ์ทหารพรานไทย ทหารพรานไทยค่ะเหยียบกับระเบิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังการหยุดยิงตอกก็ตอกย้ำว่าฝ่ายกัมพูชาค่ะ ยังคงละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะสำหรับการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะเพื่อให้คณะผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติ ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และตรงไปตรงมาในพื้นที่จริง อีกทั้งค่ะเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงชายแดนและประชาชนผู้บริสุทธิ์